สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา บทสนทนาอุ๊ยอะไรเนี่ย บทสนทนา เรื่องนี้นะคะ เรื่องที่บอกว่า วันวันหนึ่งเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวเรามาฟังตัวอย่าง ประโยค จากเจ้าของภาษาก่อนนะคะ
今何時？
じゅういちじ。
え、もうそんな時間？ああ、一日があっという間に過ぎちゃった。
何言ってんの？
やることいっぱいあるのに、時間だけが過ぎてく。
ぐだぐだ言ってる暇があったらさっさとやったら？
โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มด้วยประโยคแรก อิมานั่นจี คือถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว อิมาก็คือตอนนี้เนาะ นั่นจีก็คือ เวลา what time อันนี้เอาไปใช้ได้นะคะ สั้นๆ อิมานั่นจี อันนี้เป็นแพทเทิร์นแบบ กันเองเนาะ มาก็ จูอิชิจิ จูอิจิก็คือสิบเอ็ดเนาะ จิก็คือ ชั่วโมง สิบเอ็ดโมงค่ะ เอ โมโซนะจิกัง อา อิชินิจิกะ อัตโตอิอูมะ นิสุกิชัตตะ แปลว่า เออ นั่นมันสายแล้วไม่ใช่หรอครับ วันวันหนึ่งช่างผ่านไปเร็วเสียจริง คำว่า อิชินิจิงะ อัตโตอิอูมะ นิ สุงิจัตตะ ประโยคนี้นะคะ ที่ไฮไลท์ด้วยสีแดง นี่นะคะ แปลว่าวันวันหนึ่งช่างผ่านไปเร็วเสียจริง นานิอิเตนโนะ แปลว่า คุณหมายความว่าอะไรคะ นานิ นานิก็คืออะไร อิเตนโนะนี่คือเหมือนพูดอะไรอย่างเงี้ย やることいっぱいあるのに、時間だけが過ぎてく。มันมีอะไรให้ทำเยอะเลย แต่เวลานี่สิครับช่างผ่านไปไวซะจริงๆ คำว่า จิคังดาเค งะ ซุงิเดเตคุ แปลว่าเวลาผ่านไปเร็วเสียจริง ยังมีอย่างอื่นให้ทำอีกตั้งเยอะ แต่เวลาจะหมดซะละ グダグダ言ってる暇があったらさっさとやったら ถ้าคุณมีเวลานั่งโอดครวญแบบนี้ คุณน่าจะรีบทำอะไรที่ว่านั่นโดยเร็วจะดีกว่านะคะ คำว่า กุดะกุดะเนี่ย แปลว่าโอดครวญ อิเตรุนี่คือแบบว่าเหมือนกับพูด พูดบ่นอยู่นั่นแหละเนี่ย อิมานี่ก็คือว่างเนาะ อิมางะอัตระก็คือถ้ามีเวลาว่าง ซัสซาโตยัตระก็คือ ทำซะ อยากทำอะไรก็ทำซะ วันนี้เราจะเสนอคำว่า กุดะกุดะ ข้อมูลจาก เจ ที ดี ดิ Application นะคะ กุดะกุดะนี่แปลได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะแปลว่าหมดแล้ว เหี่ยว หรือแบบเปื่อยยุ่ยอะไรเงี้ย หรือน่าเบื่อ โอเคนะคะ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า เฮ้ย อ๋อ ผมมาแล้วนี่ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์แนะนำบอกมาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ มาตานี